สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ จะมาแนะนำการติดตั้ง Linux บน VMWare นะครับสำหรับศิษย์ที่เรียนกับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่โจดอยนะครับ หลักสูตร CCNA หลักสูตร Linux Admin หรือหลักสูตร Network Security นะครับ เช่นตัว Security Plus CompTIA Plus ที่ต้องมี Linux มาเกี่ยวข้องผมก็ต้องมีลิงก์นี้นะครับ ตัวนี้ผมจะอยู่ใน Google Drive นะครับ เดี๋ยวผมจะก๊อปแล้วก็แชร์ไว้ให้ใน YouTube นะครับ โอเคผมก็ก๊อปลิงก์มาแล้วก็ไปวางนะครับ ไปวางปุ๊บ แต่ตัวนี้เป็นลิงก์ที่ผมแชร์ CentOS ของผมไว้นะครับ เป็น zip ไฟล์นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดปกตินั่นแหละนะครับ สมมุติว่าผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะเป็นไฟล์นี้ CentOS 7.zip นะครับ ก็ทำตามขั้นตอนเป็นจุด zip ก็ต้องไปแตก zip ก่อนนะครับ แตก zip ไฟล์นะครับ หรือจะใช้วิธี Copy มาก็ได้นะครับ จะ Copy ไปก็ได้นะครับ หรือจะแตก zip ไฟล์ก็ได้นะครับ แตก zip ไฟล์นะครับ ก็ Open with นะครับ เป็น Windows Explorer นะครับ หรือว่า Extract นะครับ จริงๆต้อง Extract นะ Extract นะครับ ผม Extract ไปไว้ Drive C นะครับ เราควรจะ Extract ไฟล์ ตรงนี้เป็นขั้นตอนที่หลายคนน่าจะพอเป็นบ้าง แตกไฟล์นะครับ ผมแตกไฟล์ไว้ที่ Drive C นะ Drive C นะครับ แตกไฟล์ก่อนนะครับ เพราะว่าไฟล์มันใหญ่มากนะครับ ประมาณ5จิกกว่าๆตอนเราดาวน์โหลด zip มามันประมาณเกือบๆ2จิกใช่ไหมอันนี้คือขั้นตอนการแตกไฟล์นะครับ CentOS 7.zip นะครับ ผมข้ามขั้นตอนการดาวน์โหลดไฟล์มันไปที่เครื่องนะครับ ทุกคนก็ต้องพอเป็น network เบื้องต้นนะ พอแตก zip ไฟล์เสร็จปุ๊บ ผมย้ายไว้ไดซีนะครับไดซีนะเดี๋ยวก็เสร็จก่อน โอเค เราได้มี Linux เล่นกันนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ไม่สามารถอัพเข้า Udemy ได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาใส่ไว้ใน YouTube ก็ใช้เวลานะครับ อีกนิดนึงนะครับ Linux เป็นอะไรที่สำคัญมากว่าจะใครไปสาย Network Security Cyber Security นะครับ โดยเฉพาะ Cyber Security เนี่ย Linux เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องเรียนรู้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ไดซีของเรา CentOS 7นะครับ มากันนะ โอเค อ่ะ เราก็ไปติดตั้ง VMware นะครับ VMware นะครับ VMware นะครับ VMware เนี่ยก็สามารถใช้วิธี Open ได้เลยนะครับ Open นะครับ แล้วก็browse ไปไดซีที่เราแตกไป CentOS 7นะครับ นี่เลือกเลยได้เลย CentOS 7นะครับ 64 บิตนะครับ ก็เปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็น CentOS 7 64 บิตขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถกด Start ได้ทันที Power on Power on นะครับ แนะนำว่าใช้วิธี move it นะครับ I move it move it ไป ถ้าไม่ติดอะไรนะครับ ถ้าไม่ติดอะไรต้องสามารถบูตขึ้นบูตขึ้นนะครับบูตขึ้นอย่างนี้ อาจจะมีบางคนที่ไม่เคยติดตั้งตัว VMware ของ Linux มาก่อนก็ต้องไปเซตตรง BIOS ทำไงให้มันบูตขึ้นอย่างเงี้ยให้ได้บูตขึ้นอย่างนี้ได้นะครับ โอเคนะถ้าบูตภาพนี้นะครับ ซึ่ง Linux ตัวเนี้ย ผมใส่ไว้ user เป็น root password คือ1ถึง6นะครับ1 2 3 4 5 6โอเคนะครับได้แบบนี้นะคราวนี้คุณก็มี Linux เล่นแล้วนะครับ command เบื้องต้นก็ ls pwd นะครับ ps นะครับ ขีด aux อะไรก็ว่าไป นะครับเนี่ยเราดู process ดูอะไรได้นะครับ ทุกคนก็พอใช้ command เบื้องต้นได้ว่า if config เพื่อดู IP นะครับ ผมเซต IP ไว้เป็นเบอร์ 2.201 นะผมพิมพ์เขา IP address ก็ได้ นะครับเนี่ยผมเซต IP ไว้เป็นเบอร์ 192.168.2.201 แล้วก็ตัวเนี้ยผมทำไว้เป็น VMnet 8 นะครับ VMnet 8 นะ ตรงนี้ก็คลิกขวา property ดู คลิก setting ดูเนี่ย ผมทำไว้นะครับ อยู่ที่ นะครับเป็น custom VMnet 8 เพราะนั้นถ้าเครื่องเรานะครับ เครื่องเราเนี่ยถ้าเรา view นะครับ network connection ดูเนี่ย ถ้า VMnet 8 ก็เซต IP ไว้เป็นชุดเดียวกันเนี่ยผมเซตไว้เนี่ยเป็นเบอร์ นะครับ เบอร์2เหมือนกัน200นะ200นะครับนี่ดูผมเป็นเบอร์200แล้วก็ตัว Linux เนี่ยเป็นเบอร์201นะครับ แล้วก็ ดู นะครับประมาณเบื้องต้นนะกันนะ TANP นะครับ SSH เดี๋ยวผมเปิด Secure Shell ไว้นะ Secure Shell เป็นพอร์ต 5679 ก็สามารถใช้ PuTTY นะครับ ใช้ PuTTY รีโมทเข้าไปได้นะครับรีโมทเข้าไปได้ นะครับ Secure Shell เนี่ย 2.201 เป็นพอร์ต 56789 ตามที่ผมทำไว้ตรงนี้นะครับ หรือถ้าเอาชัวร์ๆทดสอบกันว่า network ติดต่อกันได้ก่อน เอา Windows ping เจอก่อนนะครับ 201 เนี่ยถ้า Windows ping เจออย่างนี้นะ Windows ping เจอนะครับ ก็ใช้ PuTTY เข้ามาได้เลย นะ PuTTY เข้ามาได้เลยนะก็ Open ปุ๊บ นี่เข้ามานะครับนี่ก็ user นี่ผมปิดไว้ให้ user มุด login ได้ จะมี user ชื่อโจดอย นะครับ ตรงนี้มันลิงก์ผ่านตัว VMware จะวิ่งอ้อมนิดนึงอาจจะช้านะครับช้าครั้งแรกนะครับ โอเค password 1ถึง6เหมือนกัน นะครับ เนี่ยแล้วก็su ขีด อ่ะในนี้ก็มี Linux เล่นอะไรนะครับดูกันนะครับ netstat -tanp นะครับ นี่มี service อะไรเล่นดูเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเค ถ้าตรงนี้ได้ก็สำเร็จนะครับ ก็สำหรับศิษย์ที่เรียนกับผมนะครับ ก็ติดตั้ง Linux คอยไว้ก่อนเลย เราใช้ในหลักสูตร CCNA ตรงหัวข้อ Network Automation นะครับ แล้วก็คนที่เรียน Linux Admin ใน Udemy แล้วก็ที่สถาบันโจดอย คนที่เรียนหลักสูตร CompTIA Plus นะครับ ติดตั้ง Linux ไว้ก่อน ให้ใน VMware มี Linux นะครับ โอเคนะครับ ตามนี้นะ เราสามารถเล่นทั้งหน้าคอนโซล แล้วก็สามารถรีโมทได้ตรงนี้มี Linux ใช้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ